สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว พิมรี่พายเปิดไลฟ์สดแบบอลังการ แดนเซอร์กับหางเครื่องจัดเต็มทั้งชุดทั้งปีก แซวอย่าให้รู้ว่าใส่ตาม พิมรี่พายเปิดไลฟ์สดขายของสุดอลังการ ให้หางเครื่องวงลูกทุ่งออกมาเต้น ทนไม่ไหวลุกออกไปแจมด้วย งานนี้เหนื่อยตั้งแต่เปิดคลิป แซวไลฟ์อื่น อย่าให้รู้ว่าใส่ตาม นาทีนี้แม่ค้าออนไลน์ที่ฮอตที่สุดคงต้องมีชื่อของพิมรี่พายมาเป็นอันดับหนึ่งแน่นอน ซึ่งเธอยังคงหาไอเดียใหม่ๆมาขายของอย่างต่อเนื่อง เรียกได้ว่าไลฟ์สดแต่ละทีต้องมีคนดูเป็นแสนแทบทุกครั้ง ล่าสุดวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมพิมรี่พายได้เปิดไลฟ์สดมาด้วยมาดแปลกตา มาในชุดราตรีสีแดง ข้างหลังมีปีกสีขาว โดยเธอระบุว่าปกติใส่ POEM ตัวละ สี่หมื่น ชุดวันนี้ผิดฟอร์มมาก อะไรไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ แต่แค่กูใส่ปีกแค่นี้ คนดูขึ้นมา สองจุดห้า หมื่น เดี๋ยวรู้ เราทำเรื่องไร้สาระไม่ได้ตังเก่งอยู่แล้ว อย่าให้รู้นะไลฟ์สดอื่นจะมาใส่ปงใส่ปีก ข้างหลังเป็นโกดังอย่าให้รู้นะ และเมื่อคนดูถึง หนึ่งจุดสี่ แสนคน พิมรี่พายก็ได้กล่าวประโยคคลาสสิกเปิดตัวนักร้องเพลงลูกทุ่ง ว่า ณ แหล่งนี้ที่พักจิต ณ แหล่งนี้ที่พักใจ ณ แหล่งนี้เรามีมิตรที่ยิ่งใหญ่ และณ แหล่งนี้สายธารใจไหลสู่เรา ยินดีต้อนรับเพื่อนเราทุกท่าน มาแม่มา มาแม่มา ก่อนจะเปิดตัวแดนเซอร์หางเครื่องสาวๆ ออกมาเต้นต้อนรับคนดูอย่างยิ่งใหญ่ ท่ามกลางเสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ดังสนั่นของทีมงานและตัวเธอเองด้วย มีช่วงหนึ่งพิมรี่พายอดสนุกไม่ไหว เข้ามาร่วมเต้นกับแดนเซอร์ด้วย ก่อนจะออกมาพูดทักทายคนดูพร้อมให้น้องๆหางเครื่องเรียงแถวออกมาโพสท่าเต้นมันๆ งานนี้พอเสร็จแล้ว พิมรี่พายก็กลับเข้ามาทำงานต่อ แต่ก็ถึงกับหอบเบาๆ ซึ่งระหว่างรอลูกค้าพิมพ์จองสินค้าก็ให้แดนเซอร์ออกมาเต้นอยู่เรื่อยๆ ต่อมาพิมรี่พายบอกโอเค เมื่อทุกคนสนใจแต่หางเครื่อง ไม่สนใจซื้อของ ถ้าเพื่อนๆไม่สนใจกันที่จะขายของ เดี๋ยวมึงเจอของจริง ก่อนจะสั่นกระดิ่งเรียกแดนเซอร์ออกมาอีก แต่รอบนี้ไม่ใช่แค่หางเครื่องสาวๆ แต่เป็นสาวสองที่เป็นเหล่าทีมงานออกมาเต้นให้ดูแทน เรียกได้ว่าสร้างสีสันให้กับลูกค้าหลายแสนคนตั้งแต่เปิดคลิป แต่งานนี้พิมรี่พายถึงกับพูดกับทีมงานว่า ไม่เอาแล้วนะ ของไม่ได้ขายเลย แล้วเหนื่อยด้วย เป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ชมไลฟ์นี้ใครได้ดูบ้างคะ ถ้าคนไหนได้ดูก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อทักทายกันได้นะคะ สำหรับข่าวนี้ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์กระปุก ดอท คอม อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ